สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องพนิดาพารวยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะสำหรับชุดจับวินเนาะ นำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านเช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะพี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะเพราะว่าแอดเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋าถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ สำหรับตารางนะคะตารางจับวินเราเนาะก็จะมี4นะคะ6 7 3 5 9นะคะ เดี๋ยวเรามาจับในตารางวนไปวนมาเนาะพี่น้องจ๋า ก็จะมี4 9นะคะ9กับ6ตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมกลับหัวนะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้เนาะ5 6นะคะ5กับ6เนาะ4กับ9นะคะ แล้วก็3 5 9 7นะคะ9 7 6 3 7 3นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาดูชุดกันกันเนาะเดี๋ยวค่อยดู3ตัวนะคะ ชุดกันก็จะมี4 5 7 5 6 9 9 5นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวเรามาดูตัวเน้นกันนะคะเดี๋ยวเขียนแป๊บหนึ่งนะคะอันนี้3ตัวนะคะ3ตัว มาดูตัวที่แอดเน้นก่อนนะคะสำหรับตัวที่เน้นนะคะก็จะมี49นะคะ49กลับหัวเป็น46ด้วยนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็35นะคะ97กลับเป็น67ด้วยเด้อ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ แล้วก็45นะคะ95นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาดูชุด3ตัวนะคะชุด3ตัวก็จะจับในตารางก็เช่นกันนะคะ3ตัวก็จะมี5 4 9 7 3 5นะคะ แล้วก็3 9 7ถ้าชื่นชอบก็ จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะพี่น้องจ๋าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แอดก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามนะคะถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะพี่น้องจ๋า แต่ถ้ามีตัวที่ชอบอย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ อันนี้บนล่างเลยนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ขอกำลังใจเช่นเคยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะพี่น้องจ๋าจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาแอดลงเนาะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ